สวัสดีครับ ผมอีกแล้วนะครับ ในเกม Minecraft ใน part ที่2นะครับ part ที่แล้วเกิดการผิดพลาดไปนิดนึง เพราะว่า เสียงมันมาก่อนภาพนะครับ คลิปนี้ก็จะแก้ไข จะไม่พยายามจะไม่ตัดคลิปไม่ตัดคลิปเลยแหละ เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันต่อเลยนะครับ เริ่มจากการทำ pickaxe หิน ปึ๊บ ได้แล้ว เสียงก็อาจจะเงียบบ้าง ดังบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ อ้าว วางผิดอีก แล้วเหมืองอยู่ไหนเลย ไปอ่ำเหมือง อ๋อ อยู่นี่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ แล้วเหมืองเราหายไปไหน เหมืองเราอยู่ไหน เหมืองเราอยู่ไหน เมื่อกี้เหมืองที่เราทำเอาไว้มันอยู่ไหน เหมือง อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง นี่ไงครับ จะได้ป้าย โอ้ย ทำไมไม่ได้ ต้องทำท็อตก่อนนะครับ ได้แล้ว ทำท็อต ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ อย่าเพิ่ง ท็อตมาแล้ว ได้มา8อันนะ ต่อไปไปเลย ลุยถ้ำลงเหมืองกันได้ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับ ก็ จะทำให้ดีที่สุดแหละนะ ขุดลงไป โอ้ เจอถ่านพอดีเลย ขุดถ่าน ขุดถ่าน เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องการถ่าน ตอนหลังๆก็ต้องขุดไปเรื่อยๆอยู่ดี เพราะว่า เดี๋ยวทรัพยากรมันจะขาดแคลนนะครับ ต้องขุด ถ้าเกิดว่าเราเจอไดมอนด์แล้วอะ เราก็ต้องขุดอยู่ดี เดี๋ยวทรัพยากรถ่านเราจะหมด แล้วเราก็ต้องมานั่งขุดอีก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องขุดไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเจอเหล็กด้วยก็ดี ฮะ ไม่รู้ โอเคครับ ขุดต่อตอนนี้เราเวล2แล้วนะครับ ตอนแรกผมก็ได้เวลจากแกะ ตอนนี้ก็ได้เวลจากถ่านเหรอ ใช่ถ่าน ปักท็อตไป อด ไม่ต้อง ไม่ต้องปักท็อต เปลืองท็อต ไป แล้วก็อุดไว้ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ อุด อุด แล้วก็อุด โอเค ลงไปเลย ลงดอกเลยครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะขุดเป็นแนว 2อย่างนี้นะ แนวทาง2ทางนะ ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่ามันจะแคสให้เกิน 15 นาทีทำยังไงก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ผมอยากรู้จริงๆ ปึ๊บ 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 เจอถ่าน ได้เวลาขุดต่อแล้ว เราใช้ pickaxe ไม้ดีกว่านะครับ pickaxe ไม้ มันจะไม่เปลือง pickaxe หินน่ะ มันจะได้ อันนี้จะได้พังๆไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องไป craft ที่ pickaxe หินใหม่ นะครับ ปึ๊บ ขุด ได้แล้ว ต่อ เอ้ย อย่าเพิ่ง ขุดไปก่อน ขุด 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 ผมว่าผมใช้ pickaxe หินดีกว่า มันจะได้เร็ว ปึ๊บ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้ว และก็ได้ และก็ได้ โอ้โห เมื่อกี้เราขาดแคลนทรัพยากรถ่านอย่างมาก ตอนนี้เรามีใช้แล้วครับ ไปรถต่อเลยครับ ต่อเลย ต่อเลย ปึ๊บ ต่อ อุด อุดเซ อุด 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 ผมจะไปอีกทางหนึ่งนะ หรือเปล่า ก็ไม่รู้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วเราก็ขุดลงไป ขุดลงไปต่อเลยครับ ตรงนี้ก็อุดไป ขุดต่อ ขุด ขุด ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นหินขาว เราก็เลย เราว่าน่าจะขุดไปทางนี้แล้วกันนะ ขุดไปทางนี้ หวังว่าจะเจอเหล็กนะคลิปนี้ นี้เราจะมาหาแร่กันล้วนๆเลยนะครับ อึ๊บ เอ้ย ตอนนี้ฮอตก็เหลือแค่6อันนะ โอ้ย เจ้าหมา ครับ ต่อเลย ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บ ขุดลงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอ ผมจะขอคิดว่า เอ้ย เจอถ้ำ เจอถ้ำ เจอถ้ำครับ เจอถ้ำ เฮ้ย เจอเหมือง พูดผิด ฮึบ ฮึบ ปักท็อต ปัก โอ้ เจ๋งดี เดี๋ยวเราขึ้นไปทำ pickaxe ก่อน เย่ เจอถ้ำแล้ว ลงเหมืองหาแร่ เย่เย่โยเย่โยเย่โยเย่ ไป ไปต่อกันเลยครับ ไปต่อกันเลยครับ ทำ pickaxe หิน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ ทำท็อตอีก รัวๆเลยครับ จะได้ไม่ขาดแคลนท็อต น่า ได้ท็อตมาแล้ว ครับ เยอะๆเลยครับ ไปละ ไป ตอนนี้เรามีท็อต ก็พอสมควรอยู่ ลงเลย ได้เวลาออกปฏิบัติการสำรวจเมือง เมือง เอ้ย ไม่ใช่ ถ้ำ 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 ไปกันเถอะครับ ผมไม่รู้นะว่ามันจะมีอะไรบ้างในถ้ำแห่งนี้ ผมก็จะต้องมาร์กจุดไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือทางกลับบ้านนะ ต้องจำให้ได้ จำไม่ได้นี่ก็แย่ละ โอเค ได้แล้ว ทางกลับบ้าน pickaxe มา ขุดไป ไม่แน่นะครับ วันนี้เราอาจจะเจอเหล็ก ผมเจอแต่ถ่านยังไม่เจอเหล็กเลย ปึ๊บ ปักท็อตไปก่อนระหว่างนี้ ปึ๊บ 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 น่าเจอเหล็กจริงๆด้วย ผมดูสีหน้าแบบ ดูไม่ดีใจแต่ดีใจนะครับ ดีใจ เจอเหล็ก ปึ๊บ เหล็กมันทำอะไรได้หลายอย่างครับ ทำฟาร์มข้าวได้ ฟาร์มข้าวอัตโนมัติได้นะครับ ต่อ เราจะไปขุดถ่านกัน
เริ่มดูเด็กเทพเล่น
ขุดถ่าน ขุดถ่าน ปึ๊บ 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 ผมจะชอบพูดแบบซ้ำๆอ่ะครับ นั่นแหละครับ ซ้ำๆนะครับ โอ้ย จะขุดอะไรกันแน่แน่ ไปเลย ต่อไป ต่อไป
อยากได้ไหม
ฟึบ ขุดไปต่อเลยครับ
ไม่อยากได้หรอ
วันนี้ลงเหมืองล้วนๆครับ ไม่มีอะไรมาก
เดิ
ปึ๊บ ขุด ตอนนี้เรามี ถ่านอยู่เยอะ เยอะพอสมควรเลยครับ จะเอาไปอัดเป็นก้อนมันจะได้เก็บง่ายขึ้นนะครับ รู้สึกว่าอันนี้เนี่ย ถ่านมันจะเยอะนะครับ เยอะ จริงๆครับ เยอะ เยอะ บอกได้เลยว่าเยอะ ตรงนั้นก็มีอีกเหรอ โอ้ ขุดไปครับ ขุด ทำ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรครับ นะ นอกจากจะขุด ขุด แล้วก็ขุด เพราะวันนี้เรามาลงเหมือง เราไม่ได้มาทำอะไรมาก ไม่ได้ เอ้ย ทั้งที่บอกไปคลิปแล้วก็ ที่แล้วก็ขอไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่สร้างบ้าน อาจจะลงเหมืองก่อน เสร็จแล้วถ้า ผมจะสร้างบ้านเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะบอกนะ ผมจะมีอารมณ์สร้างบ้านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละ สร้างบ้านแหละนะ ก็อย่าทวงกันมาก เดี๋ยวผมปวดหัวตาย นะครับ ได้แล้ว ทานได้แล้ว โอเค ปึ๊บ นี่ทางกลับบ้านเรา เอา อย่างนี้เอง ปึ๊บ อ้าว ยังมีตรงนี้ยังมีอีกนะครับ ปึ๊บ ว้าว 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 ปึ๊บ เอ้ย ผิดอีก ต่อตัวขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็จะทำทางลงนะ เอา ขึ้น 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 นั่นแหละพอละ ไป ขุด ปึ๊บ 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 โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง โอเค ตรงนี้นะครับ มีเหล็ก แล้วก็จะขุดไป ตอนนี้เราต้องการเหล็กเยอะมาก ไม่ต้องการหรอก แต่ว่าเราก็ขุดไป เพราะว่า เรามาลงเหมืองอะนะ เจออะไรเราก็ต้องขุดอะ เอ้า เจอ เอ้า เหล็กตรงนี้อีกเหรอครับ ไปสำรวจทางนี้กัน อ้าว ตรงนี้ตันแล้ว ก็ไม่เป็นไร ขุดเหล็กไป ขุด ถ้าตันแล้วเราก็จะกลับ เสร็จ กลับไปดูทางอื่น สำรวจทางอื่นนะ มันจะไปสำรวจทางนู้นนะ ขุดเหล็กไปก่อน ตอนนี้เหล็กเราก็มีเยอะพอสมควรละ เราจะเอาขึ้นไปเผา แต่เดี๋ยวค่อยเผาแล้วกัน อู้ ตรงนี้เหล็กเยอะ เหล็กเป็นกระจุกเลย ขุดต่อไปครับ อย่าลังเลอะไร ในโหมดนี้ไม่มี monster นะครับ ตอนนี้เป็นโหมด peaceful อยู่ ไปทางนู้นกัน ฮึบ อ้าว โอ้ เหมืองใหญ่นะ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ มีลาวาข้างล่างด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราลงไปขุดเหล็ก เอ้ย เจอ lapis lapis นะครับ ปึ๊บ ตันแล้ว ยังมีลงอีกนะครับ แล้วก็
กี่โมงแล้วอะ
ตอนนี้ บ่ายโมง 2 นาที พูดกับน้องครับ อย่ายุ่งนะครับ ไปเลย ขุด lapis ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร ต่อไปเราก็ขุดเหล็กไป เราต้องอย่าหลงกลง่ายๆ ต้องอยู่ตรงบนนี้เอาไว้ โอเค ปลอดภัย เย่ ปลอดภัยครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ต่อเลย จึ๊บ ปึ๊บ ได้เหล็กแล้ว ปึ๊บ ได้ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไป ขึ้น ขึ้นอย่างเดียวครับตอนนี้ โอ้ย เมื่อกี้เราลงมาทางนี้ใช่ไหม อึบ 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 เฮ้ย แป๊บเดียว pickaxe มันก็จะพังอยู่แล้ว อึบ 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 โอเค ขึ้นไปเลย โอ้ย อะไรอีกเนี่ย ฟึบ ขึ้น ขึ้น อาจจะพูดน้อยไปหน่อยนะ เพราะผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี เป้าหมายวันนี้เราก็มาขุดอย่างเดียวอะนะครับ พอหรือยังก็นะ ตอนนี้อัดมา 15 นาทีแล้ว พอแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย